เลือกน้ำหนักทองให้เหมาะกับเป้าหมายการลงทุน โดย ผม Money Journey คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า มีนักลงทุนจำนวนมากที่เข้ามาในตลาดการเงิน ด้วยความเชื่อว่าแค่ถือทองคำไว้ก็คือการป้องกันความเสี่ยง แต่ความจริงแล้ว การถือทองไม่ใช่สูตรสำเร็จที่ใช้ได้กับทุกคน ทุกเวลาและทุกสถานการณ์ หลายคนอาจจะเคยเห็นข่าวว่า ทองคำพุ่งแรงในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ อย่างเช่นช่วงโควิด ที่ราคาทองทะยานขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์จนทำให้นักลงทุนจำนวนมาก รีบเข้ามาซื้อทอง แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า มีหลายคนที่เจ็บหนัก เพราะเข้าซื้อในจุดสูงสุด และสุดท้ายพอร์ตเสียหายมากกว่าที่คิดไว้ ที่เรากำลังพูดถึงในวันนี้ครับ ทองคำจำเป็นต้องมีในพอร์ตการลงทุนหรือไม่ และถ้ามีควรใส่น้ำหนักทองเท่าไหร่ถึงจะพอดี ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ผมอยากให้เรามองทองคำจากมุมมองเชิงวิชาการกันก่อนครับ ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มีคุณสมบัติพิเศษ คือไม่เสื่อมสลาย ไม่ขึ้นตรงกับหนี้สินของใคร และถือเป็น Safe Haven Assets หรือสินทรัพย์ปลอดภัย ที่นักลงทุนทั่วโลกใช้ในการป้องกันความเสี่ยง เวลาที่ตลาดเงิน ตลาดหุ้น หรือเศรษฐกิจมีความผันผวน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า งานวิจัยหลายฉบับจากมหาวิทยาลัยการเงินชั้นนำ รวมทั้งข้อมูลของ IMF และธนาคารกลางหลายประเทศ ยืนยันตรงกันว่า เมื่อเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจ ความน่าจะเป็นที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นสูง มีมากกว่า 70%ซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับสินทรัพย์ชนิดอื่น ถึงแม้ทองคำจะขึ้นในช่วงวิกฤต แต่ในช่วงเศรษฐกิจฟื้นตัว หรือดอกเบี้ยสูงขึ้น ราคาทองกลับมีแนวโน้มจะปรับตัวลง หรือเคลื่อนไหวในลักษณะ sideway นักลงทุนที่ใส่ทองคำมากเกินไปในพอร์ต อาจเสียโอกาสทำกำไรจากสินทรัพย์อื่น เช่น หุ้น หรือกองทุนอสังหาริมทรัพย์ ลองนึกภาพนะครับ ถ้าคุณถือทองคำ 80%ของพอร์ต ในช่วงที่ตลาดหุ้นทั่วโลกบวกขึ้นแรง คุณก็จะนั่งมองคนอื่นทำกำไร โดยที่พอร์ตของคุณแทบไม่ขยับเลย ในทางกลับกัน ถ้าคุณไม่ถือทองเลยในช่วงที่ตลาดลบหนักๆ อย่างวิกฤตการเงินโลกปี 2008 คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า พอร์ตของหลายคนขาดทุนมากกว่า 50%ขณะที่คนที่มีทองอยู่ในพอร์ต กลับรอดจากวิกฤตได้ เพราะราคาทองคำตอนนั้นพุ่งขึ้นสวนตลาด สิ่งที่นักลงทุนต้องเข้าใจคือ ทองคำไม่ใช่คำตอบสุดท้าย แต่เป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งในการกระจายความเสี่ยง น้ำหนักทองที่เหมาะสมคือเท่าไหร่ จากการศึกษางานวิจัยของ World Gold Council พบว่าหากนักลงทุนจัดสรรทองคำประมาณ 5-15%ของพอร์ต จะช่วยลดความผันผวนโดยรวม และเพิ่มโอกาสรักษาผลตอบแทนระยะยาวได้อย่างมีนัยสำคัญ แต่ถ้าถือเกิน 30%ความเสี่ยงที่จะเสียโอกาสจากสินทรัพย์อื่นก็จะเพิ่มขึ้นทันที คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า แม้จะมีสูตรเฉลี่ยที่นักวิชาการแนะนำแต่จริง ๆ แล้วน้ำหนักทองคำที่เหมาะที่สุด ขึ้นอยู่กับเป้าหมายการลงทุนของแต่ละคน ถ้าคุณเน้นความมั่นคงระยะยาว เช่นการเก็บเงินเพื่อเกษียณ คุณอาจต้องการทองมากกว่า 15%แต่ถ้าคุณยังหนุ่มสาว และพร้อมรับความเสี่ยงเพื่อหวังผลตอบแทนสูง การถือทองเพียง 5%
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าคำว่าน้ำหนักทองคำที่นักลงทุนพูดถึงกันนั้น ไม่ใช่เรื่องของน้ำหนักจริง ๆ อย่างทองคำแท่ง 1 บาทหรือ 5 บาท แต่เป็นสัดส่วนของทองคำที่อยู่ในพอร์ตการลงทุนของคุณครับ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าการลงทุนในทอง คือการซื้อเก็บไว้เยอะๆ ยิ่งมากยิ่งดี แต่ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องของการจัดพอร์ตที่ชาญฉลาดมากกว่า นักลงทุนไทยจำนวนมากยังถือทองตามอารมณ์ เช่น ราคาขึ้นก็ตื่นเต้นรีบซื้อ ราคาลงก็รีบขาย สุดท้ายเลยติดอยู่กับวงจรซื้อแพงขายถูก โดยที่ไม่ได้คิดเลยว่าน้ำหนักทองในพอร์ตตอนนั้นมันมากไปหรือน้อยไปหรือไม่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า มีงานวิจัยด้านการเงินเชิงปริมาณ ที่ใช้แบบจำลองมอนเตคาร์โลซิมูเลชันทดลองพอร์ตลงทุนหลายหมื่นแบบ พบว่าการใส่ทองในพอร์ตเพียง 10%สามารถลดความผันผวนลงได้เกือบ 20%และเพิ่มความน่าจะเป็นในการรักษาผลตอบแทนระยะยาวให้สม่ำเสมอขึ้นอย่างชัดเจน แต่ถ้าเพิ่มทองเกิน 40%พอร์ตกลับมีโอกาสเสียหาย เพราะเสียโอกาสการเติบโตจากสินทรัพย์เสี่ยง เช่น หุ้น หลายคนบอกว่าถ้าอยากปลอดภัยก็ถือทองเยอะๆไปเลย แต่ความจริงคือการลงทุนไม่ใช่แค่การเอาตัวรอด แต่คือการเติบโตด้วย หากคุณถือทองทั้งหมด 100%คุณก็อาจจะรอดในวันที่ตลาดหุ้นตก แต่ในวันที่ตลาดหุ้นบวกขึ้นแรง คุณก็จะไม่ได้อะไรเลย ผลลัพธ์คือพอร์ตของคุณเติบโตช้ากว่าคนอื่นมาก คุณผู้ฟังเคยคิดไหมครับว่าทำไมธนาคารกลางของหลายประเทศถึงไม่เคยถือทอง 100%พวกเขายังคงกระจายการลงทุนในพันธบัตร ดอลลาร์ ยูโร และสินทรัพย์อื่น ๆ เพราะเขารู้ว่าทองเป็นเกราะไม่ใช่เครื่องจักรสร้างผลตอบแทน การจัดน้ำหนักทองที่เหมาะสม มันไม่มีสูตรตายตัว แต่มีกรอบแนวคิดที่นักลงทุนมืออาชีพใช้กัน นักลงทุนสายอนุรักษ์นิยม มักจะใส่ทองประมาณ 10-15%ของพอร์ต นักลงทุนสายสมดุล ถือทองสัก 15-20%เพื่อ balance ความเสี่ยงกับโอกาส นักลงทุนสายป้องกันวิกฤต บางครั้งถือทอง 25-30%เพื่อเตรียมรับมือเหตุการณ์ใหญ่ แม้แต่กองทุนระดับโลกที่บริหารเงินหลักพันล้านดอลลาร์ ยังใส่ทองไม่เกิน 20%ของพอร์ต และเน้นปรับตามภาวะเศรษฐกิจ เพราะรู้ว่าถึงทองจะมีค่าป้องกัน แต่ก็ไม่สามารถทดแทนสินทรัพย์อื่นที่สร้างการเติบโตได้ แม้คุณจะรู้ตัวเลขเฉลี่ยเหล่านี้แล้ว แต่ถ้าคุณไม่รู้จักตัวเองจริง ๆ ก็ยังอาจจัดน้ำหนักทองผิดได้อยู่ดี เพราะน้ำหนักทองที่เหมาะสมที่สุดไม่ได้ขึ้นอยู่กับทฤษฎีเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับเป้าหมายการลงทุนส่วนตัว และความสามารถในการรับความเสี่ยงของคุณเอง สมมุติคุณผู้ฟังอายุ 25 ปี มีรายได้ประจำ และยังมีเวลาอีก 30-40 ปีในการลงทุน คุณไม่จำเป็นต้องถือทองมากนัก อาจแค่ 5-10%ก็พอแล้ว เพื่อกันความผันผวน แต่เงินส่วนใหญ่ควรอยู่ในหุ้นหรือกองทุนเติบโต แต่ถ้าคุณอายุ 55 ปี ใกล้เกษียณ เงินทุกบาทมีค่ามาก การใส่ทอง 20-30%ในพอร์ต อาจจะทำให้คุณนอนหลับสบายขึ้นได้ ผมอยากให้คุณผู้ฟังหยุดสักนิด แล้วลองเปิดพอร์ตของตัวเองดูว่า ตอนนี้คุณใส่ทองคำไปกี่เปอร์เซ็นต์ คุณใส่มันเพราะคิดคำนวณแล้ว หรือแค่ทำตามกระแส คุณถือมันเพราะคุณเข้าใจบทบาทของมัน หรือเพราะมีคนบอกว่าทองคือความปลอดภัย ทองคำไม่ใช่ของวิเศษที่ใส่เท่าไหร่ก็ได้ แต่คือเครื่องมือที่ต้อง
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นักลงทุนจำนวนมากลงทุนโดยไม่เคยถามตัวเองเลยว่า เป้าหมายคืออะไร พอไม่รู้เป้าหมาย การจัดน้ำหนักทองก็กลายเป็นเรื่องมั่วๆ ซื้อเพราะคนอื่นบอกว่าดี ขายเพราะกลัวราคาลง ผลลัพธ์คือ พอร์ตไม่เคยไปถึงฝั่งตามที่หวังไว้ หลายคนลงทุนทองโดยไม่มีกรอบเป้าหมายชัดเจน บางคนอยากใช้ทองเก็งกำไร บางคนอยากใช้ทองเก็บไว้เป็นมรดก แต่กลับจัดน้ำหนักเท่ากันหมด ซึ่งเป็นความผิดพลาดร้ายแรง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า จากการสำรวจของ World Gold Council พบว่ามากกว่า 60%ของนักลงทุนรายย่อยทั่วโลก ไม่เคยวิเคราะห์เป้าหมายก่อนจัดพอร์ตทองเลย ผลที่ตามมาคือ เกือบครึ่งหนึ่งของคนกลุ่มนี้เสียโอกาสทำกำไร หรือเจ็บหนักเวลาเจอกับการปรับฐานของราคา เป้าหมายของนักลงทุนแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย คนหนึ่งอาจอยากเก็บเงินไว้ซื้อบ้านในอีก 5 ปี อีกคนอาจอยากมีเงินเกษียณในอีก 30 ปี การใช้น้ำหนักทองเท่ากันกับทั้งสองคน จึงไม่ต่างอะไรกับการใส่เสื้อผ้าขนาดเดียวให้คนทั้งประเทศ ซึ่งมันไม่พอดีแน่นอน การเลือกน้ำหนักทองต้องอิงกับเป้าหมายการลงทุนเสมอ ผมขอแบ่งเป็น 3 แบบง่ายๆ เป้าหมายระยะสั้น เช่น เก็บเงินซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือแต่งงานใน 1-5 ปี สำหรับเป้าหมายแบบนี้ การถือทองมากเกินไปไม่เหมาะสม เพราะราคาทองผันผวนในระยะสั้น และอาจทำให้เงินตนหายไปบางส่วนได้ น้ำหนักทองที่เหมาะสมจึงอยู่ราว 5-10%ของพอร์ต เพื่อกันความเสี่ยงจากเหตุการณ์ไม่คาดคิด แต่ไม่มากจนไปลดโอกาสในการเก็บเงินทันเวลา เป้าหมายระยะกลาง เช่น วางแผนเรียนต่อ เก็บเงินไว้เลี้ยงลูก หรือวางแผนทางการเงินใน 5-10 ปี ในกรณีนี้ ทองคำจะช่วย balance ความผันผวนของตลาดหุ้นและตราสารหนี้ได้ดี น้ำหนักทองที่เหมาะสมอาจอยู่ที่ 10-20%ของพอร์ต เพื่อให้แน่ใจว่าในกรณีที่เศรษฐกิจผันผวน พอร์ตยังคงอยู่รอดและไม่เสียหายหนัก เป้าหมายระยะยาว เช่น การเกษียณอายุ การส่งต่อความมั่งคั่งให้ลูกหลาน หรือการสร้างพอร์ตความมั่นคง สำหรับเป้าหมายแบบนี้ ทองคำเป็นพระเอกเลยครับ เพราะมีคุณสมบัติรักษามูลค่าในระยะยาว น้ำหนักทองที่เหมาะสมอาจอยู่ที่ 20-30%ของพอร์ต โดยเฉพาะในโลกที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ เงินเฟ้อ และความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การจัดพอร์ตตามเป้าหมายแบบนี้ทำให้นักลงทุนมีโอกาสบรรลุเป้าหมายมากกว่าคนที่จัดพอร์ตแบบตามกระแสถึงเกือบ 40%ตามข้อมูลจากงานวิจัยด้าน Behavioral Finance แม้คุณจะรู้ตัวเลขเหล่านี้แล้ว แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ ความสามารถในการรับความเสี่ยงของตัวเอง เช่น คุณอาจตั้งใจเก็บเงินเกษียณ แต่ถ้าเป็นคนที่ทนเห็นพอร์ตขาดทุนเลยไม่ได้ ต่อให้แนะนำให้ถือทอง 20%คุณก็อาจจะต้องถือมากกว่านั้น เพื่อให้จิตใจของคุณไม่สั่นสะเทือนในเวลาที่ตลาดผันผวน การลงทุนคือทั้งเรื่องการเงินและเรื่องจิตวิทยา ถ้าคุณลงทุนในพอร์ตที่ตัวเองทนไม่ได้ คุณจะเลิกกลางทางแน่นอน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เป็นเพราะเขารู้สูตรลับอะไรหรอกครับ แต่เป็นเพราะเขารู้จักตัวเองชัดเจน รู้ว่าเป้าหมายคืออะไร และจัดพอร์ตทองให้เหมาะกับเส้นทางของตัวเองจริง ๆ
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ราคาทองคำบนโลกนี้ไม่ได้ขึ้นลงเพราะโชคชะตา หรือความรู้สึกของคนอย่างเดียว แต่มีปัจจัยเศรษฐกิจโลกจำนวนมากที่เข้ามากำหนดทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นค่าเงินดอลลาร์ ดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ เงินเฟ้อ หรือแม้กระทั่งสงคราม และวิกฤตทางภูมิรัฐศาสตร์ ทุกอย่างล้วนมีผลต่อราคาทองอย่างมหาศาล นักลงทุนจำนวนมาก ลงทุนในทองแบบไม่สนใจปัจจัยพื้นฐาน รู้เพียงแต่ว่าทองขึ้นก็ตื่นเต้น ทองลงก็ตกใจ ผลคือซื้อตามข่าว แต่ไม่เข้าใจว่าข่าวนั้นส่งผลต่อทองจริงหรือไม่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในเชิงวิชาการ หากดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ความน่าจะเป็นที่ราคาทองจะปรับตัวลง อยู่ที่ประมาณ 65-70% เพราะทองถูกตีราคาเป็นดอลลาร์ ยิ่งดอลลาร์แข็ง ทองก็ยิ่งแพงสำหรับนักลงทุนต่างประเทศ ความต้องการจึงลดลง ตรงกันข้าม ถ้าดอลลาร์อ่อนลง ราคาทองก็มักจะปรับขึ้นในสัดส่วนที่ใกล้เคียง
หลายคนเข้าใจว่าแค่ดอลลาร์อย่างเดียวที่มีผลต่อทอง แต่ความจริงแล้ว ดอกเบี้ย โดยเฉพาะดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดมีอิทธิพลไม่แพ้กัน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เมื่อเฟดปรับขึ้นดอกเบี้ย ความน่าจะเป็นที่ราคาทองจะปรับตัวลงใน 6 เดือนถัดไป มีมากกว่า 60%เพราะนักลงทุนหันไปถือพันธบัตรที่ให้ดอกเบี้ยสูง แทนการถือทองที่ไม่มีดอกเบี้ย แต่ในขณะเดียวกัน ช่วงที่เงินเฟ้อพุ่งสูง ราคาทองกลับมีโอกาสขึ้นเกือบ 80%เพราะคนแห่กันเข้ามาซื้อทอง เพื่อป้องกันการเสื่อมค่าของเงินสด นี่แหละครับคือความย้อนแย้งที่ทำให้นักลงทุนมือใหม่สับสน ทองไม่เคยเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวเสมอ แต่เปลี่ยนไปตามชุดปัจจัยที่เกิดขึ้นในโลกจริง เราไม่สามารถดูทองแบบเส้นเดียว ต้องดูเป็นระบบ คุณผู้ฟังลองนึกภาพว่าทองคือเรือกลางทะเล ปัจจัยเศรษฐกิจโลกคือกระแสลม กระแสน้ำ และพายุ ถ้าเราไม่รู้ว่าลมพัดจากทิศไหน เรือก็จะลอยไปตามน้ำโดยไม่มีทิศทาง ผม Money Journey อยากยกตัวอย่างจริงให้ฟังครับ ช่วงปี 2008 วิกฤตการเงินโลกเกิดขึ้น ราคาหุ้นทั่วโลกร่วงหนัก แต่ราคาทองกลับพุ่งขึ้น เพราะนักลงทุนหาที่หลบภัย พอเศรษฐกิจเริ่มฟื้นในปี 2011 ถึง 2013 ดอกเบี้ยเริ่มขยับขึ้น ราคาทองกลับตกลงต่อเนื่อง คนที่ถือทองมากเกินไปในตอนนั้น เจ็บหนัก คุณผู้ฟังรู้ไหมว่า แม้ทองจะตอบสนองต่อปัจจัยเศรษฐกิจโลก แต่การเคลื่อนไหวของทองยังขึ้นอยู่กับความรู้สึก และความกลัวของคนด้วย ข้อมูลของนักจิตวิทยาการเงินชี้ว่า ในช่วงที่ตลาดตื่นตระหนก เช่นข่าวสงครามตะวันออกกลาง หรือโรคระบาดใหญ่ ราคาทองสามารถพุ่งขึ้นแรง แม้ดอลลาร์จะยังแข็ง หรือดอกเบี้ยยังสูง เพราะสิ่งที่คนซื้อไม่ใช่ทอง แต่คือความปลอดภัยทางใจ นี่คือเหตุ
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นักลงทุนส่วนใหญ่ที่ล้มเหลวกับการลงทุนทอง ไม่ได้แพ้เพราะราคาทองอย่างเดียว แต่แพ้เพราะกลยุทธ์ของตัวเอง บางคนไม่มีแผน บางคนทำตามอารมณ์ บางคนก็ลอกสูตรของคนอื่นมาใช้โดยไม่ดูว่าเหมาะกับตัวเองหรือเปล่า คนจำนวนมากยังเข้าใจว่าการลงทุนทองคือการซื้อแล้วเก็บไปเรื่อยๆ จนรวย ซึ่งความจริงมันไม่ง่ายแบบนั้นเลย ทองอาจช่วยป้องกันความเสี่ยงได้ แต่ถ้าคุณไม่มีแผนการจัดน้ำหนักที่ชัดเจน สุดท้ายมันก็ไม่ต่างอะไรกับการเสี่ยงโชค คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าในเชิงวิชาการมี 3 กลยุทธ์หลักในการจัดน้ำหนักทอง ที่นักลงทุนมืออาชีพทั่วโลกใช้กัน และแต่ละแบบเหมาะกับคนต่างกันไป กลยุทธ์แรกคือ Fixed Allocation หรือการถือทองในสัดส่วนคงที่ กลยุทธ์นี้เหมาะกับคนที่ไม่อยากตามข่าวตลอดเวลา เช่นกำหนดเลยว่าจะถือทอง 15%ของพอร์ตเสมอ ไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือลง วิธีนี้อาจไม่ได้ผลตอบแทนสูงสุด แต่จะให้ความมั่นคงและความสบายใจ กลยุทธ์ที่ 2 คือ Dynamic Allocation หรือการปรับสัดส่วนตามภาวะเศรษฐกิจ วิธีนี้ซับซ้อนขึ้นหน่อย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เวลาที่เฟดลดดอกเบี้ยหรือเงินเฟ้อสูง นักลงทุนสายนี้จะเพิ่มทองขึ้นจาก 10%ไปเป็น 20%หรือแม้แต่ 30%แต่ถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยแรง หรือดอลลาร์แข็งมากๆ ก็จะลดทองลงเหลือแค่ 5-10%จุดเด่นคือปรับตัวไว แต่ข้อเสียคือถ้าอ่านสถานการณ์พลาดก็เจ็บหนักเช่นกัน กลยุทธ์ที่ 3 คือ tactical play หรือการเก็งกำไร สายนี้คือเล่นทองแบบนักรบ ชอบเข้าเร็วออกไว ใช้ทั้งสัญญาณกราฟ ข่าว และปัจจัยเศรษฐกิจประกอบกัน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่านักลงทุนกลุ่มนี้อาจซื้อทองเพื่อเก็บกำไรเพียงไม่กี่วัน หรือไม่กี่สัปดาห์ จุดเด่นคือผลตอบแทนสูงถ้าถูกทาง แต่ข้อเสียคือความเสี่ยงสูงมาก ถ้าไม่ชำนาญก็หมดตัวได้ง่าย นักลงทุนหลายคนไม่รู้ว่าตัวเองอยู่กลยุทธ์ไหนจริง ๆ บอกว่าอยากลงทุนระยะยาว แต่พอราคาทองตกนิดเดียวก็รีบขาย หรือบอกว่าอยากเล่นเก็งกำไร แต่กลับไม่ยอมตัดขาดทุน สุดท้ายก็กลายเป็นว่าพอร์ตเสียหายหนัก เพราะไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกกลยุทธ์ไหน สิ่งสำคัญที่สุดคือ ความสอดคล้องกับเป้าหมายและจิตใจของคุณเอง ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีเวลาติดตามข่าว